ต่อไปท่านณัฐพล โตวิจักษณ์ชัยกุล ยี่สิบนาทีเชิญครับ
ครับ ขออภัยด้วยครับบัตรน่าจะมีปัญหาเรียนประธานสภาที่เคารพครับผมณัฐพล โตวิจักษณ์ชัยกุลนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลเชียงใหม่เขตสามสันกำแพงแม่ออนดอยสะเก็ดครับ ท่านประธานครับประเด็นที่ผมจะอภิปรายต่อไปนี้ก็เป็นเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับวันนี้ผมคงไม่ต้องเท้าความให้ยืดยาวว่าการท่องเที่ยวนั้นสำคัญกับประเทศอย่างไร และยิ่งด้วยรัฐบาลชุดนี้นะครับให้ความสำคัญกับการท่องเที่ยวมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ในวันนี้นะครับการอภิปรายวันนี้ผมได้ยินคำว่าท่องเที่ยวการท่องเที่ยวการท่องเที่ยวอยู่หลายต่อหลายครั้งมากๆนะครับเรามาย้อนดูผลงานของรัฐบาลในสี่เดือนที่ผ่านมาสักนิดหนึ่งนะครับผมสี่เดือนที่ผ่านมานะครับนับตั้งแต่วันที่รัฐบาลได้แถลงนโยบายที่สภาแห่งนี้นะครับมีหลายอย่างที่ท่านได้ทำไปอย่างที่ท่านพูดไว้นะครับท่านเคยบอกว่าอะไรทำได้ให้ทำก่อนอะไรที่ไม่ต้องใช้งบประมาณให้ทำก่อนนะครับก็เพื่อความเป็นธรรมกับทางรัฐบาลนะครับหลายอย่างท่านได้ทำครับเช่นการเปิดสนามบินเชียงใหม่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงการรับบทเป็นซูเปอร์เซลแมนของท่านนายกนะครับส่วนผลงานที่น่าจะเป็นผลงานแรกแล้วก็เป็นผลงานที่เห็นชัดก็คือวีซ่าฟรีที่รัฐบาลมีมติครม.ออกให้กับจีนคาซัคสถานอินเดียไต้หวันนะครับ เป้าหมายของรัฐบาลชัดเจนนะครับคือการสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวโดยมุ่งเน้นหารายได้จากนักท่องเที่ยวต่างชาติเป็นหลัก ซึ่งเมื่อมีเป้าหมายที่ชัดเจนอย่างนี้ผมก็ขอยกตัวเลขขึ้นมาให้ดูกันสักเล็กน้อยนะครับผม ในปี สองห้าหกสอง นะครับในปีนั้นเป็นจุดพีคของการท่องเที่ยวนะครับรายได้จากการท่องเที่ยวเราเคยแตะสามล้านล้านไปแล้วครั้งหนึ่งแต่พอมาเป็นช่วงโควิดนะครับก็ตามสภาพครับรายได้การท่องเที่ยวก็ลดฮวบไป ในปี สองห้าหกหก ที่ผ่านมานี่ครับผ่านมาไม่กี่วันมีการประเมินไปแล้วนะครับว่ารายได้จากการท่องเที่ยวในภาพรวมก็น่าจะแตะอยู่ที่ สองจุดสี่ ล้านล้านบาทและสำหรับเป้าหมายในปี สองห้าหกเจ็ด นี้นะครับต้องหมายเหตุไว้ตัวโตๆนะครับเพราะว่ามีสองเป้าหมายด้วยกันเป้าหมายแรกคือสามล้านล้านบาท เป้าหมายนี้ถูกระบุไว้ในเอกสารงบประมาณหกเจ็ดด้านการท่องเที่ยวฉบับนี้นะครับและเมื่อเช้าตอนที่ท่านนายกได้แถลงท่านก็พูดในคำแถลงนะครับว่าเป้าหมายด้านการท่องเที่ยวคือสามล้านล้านบาท แต่ว่าเมื่อไม่กี่วันก่อนนะครับทางท่านโฆษกรัฐบาลก็มีประกาศออกมานะครับว่าเป้าหมายการท่องเที่ยวจะถูกปรับเพิ่มขึ้นเป็น สามจุดห้า ล้านล้านนะครับอันนี้หมายเหตุไว้ก่อนเดี๋ยวผมจะตั้งคำถามอีกครั้งนะครับ จนถึงตอนนี้นะครับผมคิดว่ารัฐบาลเองน่าจะทราบแล้วนะครับว่าผลของการใช้นโยบายวีซ่าฟรีสี่เดือนที่ผ่านมานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักท่องเที่ยวจีนนะครับผลมันไม่เข้าเป้านะครับผู้ประกอบการหลายจังหวัดหลายที่ก็ต่างสะท้อนมาว่านักท่องเที่ยวจีนไม่ได้มาอย่างที่คิดนะครับแล้วผมก็คิดว่ารัฐบาลน่าจะทราบแล้วนะครับว่าตอนนี้ปัจจัยที่ส่งผลกับการท่องเที่ยวของประเทศไทยเนี่ยมัน มีปัจจัยลบทั้งภายในและภายนอกนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวสี่เดือนที่ผ่านมานี้นะครับก็มีเหตุการณ์น่าสลดเกิดขึ้นซึ่งทางท่านนายกท่านรัฐมนตรีการท่องเที่ยวก็น่าจะจำได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาพลักษณ์ของประเทศไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะ คนไทยหรือคนต่างประเทศเองก็มักจะถูกเอารัดเอาเปรียบอยู่เสมอนะครับแล้วก็มีปัจจัยภายนอกประเทศด้วย ทีนี้ครับจากที่เมื่อวานนี้นะครับท่านนายกได้แถลงถึงการ ยกเลิกวีซ่าถาวรระหว่างไทยกับจีนนะครับแม้ว่าวันนี้จะมีข่าวเล็กๆน้อยๆว่าทางจีนยังไม่ confirm แต่นั่นก็ไม่ใช่สาระสำคัญอะไรนะครับคือถ้ามองใน ในมองในมุมที่ดีนะครับการเปิดยกเลิกวีซ่าระหว่างกันมันก็สะท้อนถึงความสัมพันธ์อันดีระหว่าง สองประเทศนะครับแต่ถ้าหากมองในมุมของการท่องเที่ยวนะครับผมคิดว่าการที่จีนเนี่ยจะเปิดฟรีวีซ่าให้กับเราเนี่ยส่วนหนึ่งมันก็เป็นเพราะว่าประเทศจีนเองก็กำลังรุกหนักด้านการท่องเที่ยวนะครับ ตอนเดือนธันวาที่ผ่านมาจีนก็เปิดฟรีวีซ่าให้กับห้าประเทศที่เป็นห้าประเทศกลุ่มยุโรปแถมยังเปิดฟรีวีซ่าให้กับนักท่องเที่ยวมาเลเซียด้วยในปีที่ผ่านมาปีหกหกนะครับนักท่องเที่ยวมาเลเซียเนี่ยเข้ามาประเทศไทยมากที่สุดมากกว่านักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับผมคิดว่าด้วยสถานการณ์สภาวะแบบนี้ ผมมองว่าจีนก็คือคู่แข่งประเทศหนึ่งที่จะเป็นคู่แข่งมาแบ่งรายได้จากการท่องเที่ยวมาแย่งกลุ่มนักท่องเที่ยวไปจากประเทศไทยนะครับแล้วผมคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันน่าจะถึงเวลาที่การท่องเที่ยวไทยควรที่จะ move on จาก นักท่องเที่ยวจีนนะครับ ท่านประธานครับจากทั้งหมดที่ผมพูดมานะครับเราเห็นความตั้งใจของรัฐบาลนะครับ ท่านนายกพูดเสมอว่าการท่องเที่ยวคือเครื่องมือพลิกฟื้นเศรษฐกิจนะครับ ตลอดสี่เดือนที่ผ่านมาเราได้ยินรัฐบาลพูดว่ารัฐบาลอยากทำหลายอย่างเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวนะครับเราเห็นเป้าหมายที่ตั้งมาไว้สูงมากสามล้านล้าน สามจุดห้า ล้านล้านแล้วเราก็ รู้ครับว่าทางรัฐบาลเองก็รู้ว่าปัจจัยลบที่มีต่อการท่องเที่ยว มันมีอะไรบ้าง สี่องค์ประกอบนี้ครับ เราต้องคาดหวังที่เราจะได้เห็นงบประมาณด้านการท่องเที่ยวที่มีความหวังถูกไหมครับ แต่ผมอยากจะบอกงี้นะครับว่าพอผมได้ลงลึกไปในรายละเอียดของ งบประมาณด้านการท่องเที่ยวที่ปรากฏออกมาสำหรับปี สองห้าหกเจ็ด นะครับก็อยากจะบอกพ่อแม่พี่น้องที่เป็นผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวนะครับว่าท่านอาจจะผิดหวัง ผมมีอยู่สี่ประเด็นครับที่จะชี้ให้เห็นว่าเหตุใดทำไมท่านอาจจะผิดหวัง จากการท่องเที่ยวนะครับประเด็นแรกครับที่ต้องตั้งคำถามเลยนะครับว่างบการท่องเที่ยวของปีหกเจ็ดนี้ที่ท่านตั้งไว้ มันเพียงพอไหมครับมันจะสามารถพาให้ประเทศเราหารายได้จากการท่องเที่ยวถึงสามล้านล้านได้จริงหรือเปล่าเหตุผลที่ผมถามนะครับลองดูกราฟนี้ก็ได้นะครับตอนปีสองห้าหกสองนะครับตอนที่เรามีรายได้จากการท่องเที่ยวแตะสามล้านล้านนะครับในตอนนั้นรัฐบาลชุดก่อนนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวรวมถึง งบประมาณที่ปรากฏขึ้นในแผนบูรณาการการสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวปี หกสอง เราใช้งบประมาณเพื่อการท่องเที่ยวไปเยอะกว่าปีนี้นะครับในขณะที่ปีนี้เนี่ยเราตั้งเป้าไว้ที่สามล้านล้านเท่ากันแต่เราใช้งบประมาณน้อยกว่าแล้วเราก็ยังมีปัจจัยลบมากกว่าในตอนนั้นนะครับอันนี้คือคำถามแรกว่างบประมาณนี้จะพาไปถึงสามล้านล้านได้จริงหรือเปล่าส่วนที่ผมหมายเหตุไว้ตอนต้นนะครับว่าโฆษกรัฐบาลประกาศว่าเป้าหมายคือ สามจุดห้า ล้านล้านแต่อย่าลืมนะครับว่างบประมาณ เจ็ดพันสามร้อยแปดสิบสี่จุดศูนย์หก เนี่ยคือแผนบูรณาการสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวงบนี้ในเอกสารระบุไว้เลยว่าตั้งมาเพื่อรายได้สามล้านล้านนะครับผมก็ต้องถามเป็นคำถามที่สองว่าอีกห้าแสนล้านที่ท่านต้องการจะหาเพิ่มท่านเอางบที่ไหนมาทำแล้วท่านจะทำอะไรนะครับอันนี้เป็นประการแรกอย่างไรก็ตามนะครับรัฐบาลอาจจะบอกว่าอย่าดูที่ตัวเงินอย่าดูว่าเราใช้งบมากน้อยเพียงใดให้ไปดูที่ว่าเราใช้งบนั้นไปกับอะไรเข้าเป้าตรงจุดหรือไม่นะครับก็เป็นประเด็นที่สองครับที่ผมอยากจะชี้ให้เห็นว่าแท้จริงแล้วนั้นงบการท่องเที่ยวปีสองห้าหกเจ็ด ของปีนี้ถูกนำไปใช้กับอะไรกันแน่นะครับ ผมมีงบมาโชว์ให้ท่านเห็นสองก้อนนะครับก้อนแรกคืองบจังหวัดและกลุ่มจังหวัดนะครับงบก้อนนี้คือ ผมได้ทำการรวบรวมโครงการที่ทุกจังหวัดขอมา ทุกโครงการนั้นจะถูกขอมาภายใต้ชื่อของโครงการเพื่อการพัฒนาการท่องเที่ยวและการบริการนะครับซึ่งทุกโครงการรวมกันแล้วเนี่ยมีมูลค่าราวๆ เก้าพันหนึ่งร้อย ล้านบาท ผมนำทุกรายการมาแจกแจง ไล่เรียงดูนะครับผมก็พบว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินก้อนนี้นะครับก้อนข้างบน ด้านซ้ายบนนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือเอาไปทำถนนครับทำถนนทำสะพาน ซ่อมผิวถนน ติดไฟกิ่งทำรางน้ำทำพนังกั้นน้ำนะครับแล้วผมมีอีกก้อนให้ดูนะครับแผนบูรณาการการสร้างรายได้จากการท่องเที่ยว เจ็ดพัน สามร้อยแปดสิบสี่ ล้านนะครับก็พบอีกเช่นกันนะครับว่า ราวๆ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในกองนี้นะครับเป็นเงินของกรมทางหลวงชนบททำถนนล้วนๆ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านแล้วผมนำทั้งสองก้อนมารวมกันนะครับ วงกลมกราฟอันใหญ่นะครับงบเพื่อการท่องเที่ยวสำหรับปีนี้รวมแล้วก็ หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาท เกือบ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเกือบครึ่งหนึ่งคือทำถนนล้วนๆนะครับ ภาพนี้เห็นได้ชัดนะครับก็เห็นงบ ไปเพื่อการท่องเที่ยวไปลงถนนเยอะขนาดนี้ก็ไม่รู้ว่าประเทศเรากำลังทำแคมเปญให้ เที่ยวเมืองไทยต้องขับรถเท่านั้นหรือเปล่านะครับแล้วก็ ผมอยากถามจริงๆนะครับว่า ว่าถ้าเราเปลี่ยนงบทำถนนเหล่านี้อย่างน้อยสักนิดสักหน่อยก็ได้มาเปลี่ยนเป็นขนส่งสาธารณะตามต่างจังหวัดนะครับเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดรองเมืองรอง เมืองรองของเมืองรองนะครับเมืองเหล่านี้เขาจะได้ไม่เป็นรองใครบ้างนะครับผม แล้วก็หากพ่อแม่พี่น้องที่ฟังอยู่นะครับหากท่านเคยสงสัยว่าทำไมแหล่งท่องเที่ยวถึงถูกทิ้งร้างถูกปล่อยให้เสื่อมโทรมทำไมไปแล้วรู้สึกเหมือนจะโดนผีหลอกนะครับข้อมูล ชุดเดียวกันครับ สิ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินก้อนนี้ครับถูกลงนำลงไปใช้เพื่อพัฒนาปรับปรุงแหล่งท่องเที่ยวซึ่ง เทียบสัดส่วนกับถนนนะครับมันมีน้อยมากๆนะครับก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับเรื่องนี้มันควรที่จะเป็นหลักการง่ายๆนะครับ ความสำคัญระหว่างจุดหมายปลายทางกับความสำคัญของการเดินทางเข้าไปถึงแหล่งท่องเที่ยวให้ได้เนี่ยจริงๆแล้วความสำคัญสัดส่วนมันควรที่จะต้องเท่าๆกันนะครับถ้าเกิดเรามีแต่ถนนเนี่ยแต่แหล่งท่องเที่ยวเรา เสื่อมโทรมไม่ดึงดูดคือเราจะไปทำไมถูกไหมครับ ประเด็นที่สามประเด็นต่อมานะครับเป็นประเด็นที่ผมต้องทวงถามนะครับอย่างที่บอกไปตอนต้นว่าปัจจัย ด้านลบ ที่ส่งผลต่อการท่องเที่ยวมันมีทั้งปัจจัยภายในและปัจจัยภายนอกนะครับปัจจัยภายนอกก็ใช้วิธีการจัดการอย่างหนึ่งแต่ปัจจัยภายในอย่างปัญหาความปลอดภัยปัญหาการที่นักท่องเที่ยวอาจจะถูกทำร้ายร่างกาย นักท่องเที่ยวอาจจะถูกล่วงละเมิดนะครับคนไทยอาจจะถูกโกงราคาปัญหาเหล่านี้ครับมันไม่ใช่เรื่องใหม่แล้วมันเป็นปัญหาภายในที่เราควรจะเร่งแก้ไขถูกไหมครับเพื่อที่จะทำให้การท่องเที่ยวเรามันดีกว่านี้นะครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมพยายามสืบค้นในเอกสารนะครับก็พบนะครับว่าในงบประมาณการท่องเที่ยวนี้มีการตั้งโครงการที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยไว้ถึงสิบสองโครงการนะครับมูลค่าสี่ร้อยสี่สิบเก้าล้านบาทครับ หลายโครงการนะครับก็พอได้อ่านชื่อแล้วเนี่ย ดูดูสมเหตุสมผลครับแต่ก็มีบางโครงการที่พอได้อ่านเพียงแค่หัวข้อเนี่ยก็รู้สึกว่าน่าจะต้องตั้งคำถามนะครับผมมีตัวอย่างนะครับ ขอสไลด์ถัดไปนะครับ ครับอย่างโครงการแรกนะครับโครงการยกระดับ ความปลอดภัยในแหล่งท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์และวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวโดยชุมชนจำนวนหนึ่งโครงการมูลค่ายี่สิบเอ็ดล้านบาทกับโครงการที่สองนะครับโครงการยกระดับความปลอดภัยในแหล่งท่องเที่ยวสำราญทางน้ำหนึ่งโครงการ ยี่สิบเอ็ดจุดหก ล้านบาท สองโครงการนี้น่าสงสัยไหมครับว่าทำที่ไหนสร้างความปลอดภัยอย่างไรแล้วทำไมราคาถึงเท่ากันนะครับแล้วมีอีกสองรายการนะครับคือค่าใช้จ่ายในการเพิ่มขีดความสามารถทางการแข่งขันด้านความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวของประเทศไทยมูลค่าหนึ่งล้าน หนึ่งร้อยล้านหนึ่งร้อยสามล้านนะครับกับอีกโครงการหนึ่งก็คือค่าใช้จ่ายในการอำนวยการแก้ไขปัญหานักท่องเที่ยวถูกหลอกลวงและช่วยเหลือนักท่องเที่ยวสี่สิบแปดล้านนะครับสองโครงการนี้เป็นโครงการที่ใช้เงินเยอะนะครับแต่ว่าไม่ทราบรายละเอียดว่าเอาไปทำอะไรอันนี้ก็ต้องทวงถามนะครับ ผมคิดว่าเรื่องความปลอดภัยเรื่องนี้จริงๆน่าจะเป็นเรื่องที่วัดฝีมือรัฐบาลปัจจุบันนะครับเพราะว่าท่านยิ่งท่านต้องการให้คนมาเที่ยวประเทศไทยเยอะมันก็ยิ่งเพิ่มโอกาสให้เกิดเหตุร้ายมากขึ้นถูกไหมครับ ก็ต้องทวงถามไปครับว่าสิบสองโครงการที่ตั้งมางบประมาณที่ตั้งไว้เท่านี้จะเพียงพอที่จะแก้ไขปัญหาทั้งหมดให้กับนักท่องเที่ยวได้หรือเปล่าแล้วก็อย่าลืมนะครับเป้าหมายคือต้องการนักท่องเที่ยวต่างชาติสามสิบห้าล้านคนนะครับปีที่ผ่านมามีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาราวๆยี่สิบแปดล้านคนนะครับผม ประเด็นสุดท้ายนะครับที่ผมจะนำเสนอนะครับประเด็นนี้ น่าจะสะท้อนความตั้งใจของรัฐบาลได้ดีนะครับว่าสิ่งที่รัฐบาลได้พูดไว้ รัฐบาลได้ทำจริงหรือเปล่านะครับเพราะว่าหลังจากที่ผมได้ค้นในเอกสารงบประมาณนะครับหลายโครงการ หลายนโยบายที่รัฐบาลได้พูดไว้เนี่ยมันดันไม่ปรากฏในเอกสารงบประมาณนะครับขอสไลด์ด้วยนะครับผมผมมีตัวอย่างนะครับสามโครงการนะครับโครงการแรกนโยบายแรกนะครับเราเคยได้ยินนะครับสงกรานต์ตลอดเดือน จะยกระดับ Water Festival ให้สงกรานต์ให้เป็น Water Festival ให้เป็นเทศกาลระดับโลกนะครับก็เป็นประเด็นอยู่ช่วงหนึ่งช่วงราวสองเดือนก่อนผมก็ค้นในเอกสารครับค้นเท่าไหร่ก็ค้นไม่เจอครับว่ามีระบุคำว่าเทศกาลสงกรานต์ใดๆนะครับแต่ไปเจอกิจกรรมสำราญทางน้ำ รูปแบบอื่นนะครับก็คือการสร้างท่าเรือสำราญซึ่งเป็นโครงการที่รัฐบาลนี้ไม่ได้ไม่ได้พูดไว้นะครับแต่เป็นโครงการสืบเนื่องมาตั้งแต่รัฐบาลก่อนนะครับตัวอย่างที่สองครับจำได้ไหมครับว่าท่านนายกเศรษฐาเพิ่งไปขึ้นเวทีมวยมานะครับ ก็ท่านบอกว่าท่านจะยกระดับมวยไทยให้ไปอีกขั้นหนึ่งเพื่อที่จะได้สร้างรายได้จาก กีฬาประเภทมวยไทยด้วยรายได้จากการท่องเที่ยวตรงนี้ด้วยนะครับผมก็พบครับในเอกสารงบประมาณว่ามีตั้งหนึ่งโครงการนะครับชื่อว่าโครงการมวยไทยซอฟต์พาวเวอร์แล้วก็ได้รับงบประมาณสูงมากครับที่จะสร้างรายได้ให้กับการท่องเที่ยวก็อยู่ที่ห้าล้านบาทนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งครับคือ Wellness Tourism นะครับอันนี้ผมจำได้ดีเพราะว่าผมเป็นผู้อภิปรายคำแถลงนโยบายตอนนั้นนะครับ Wellness Tourism เนี่ยเป็นนโยบายการท่องเที่ยวที่อยู่บนเว็บไซต์ของพรรคเพื่อไทยนะครับในปีนี้ก็ได้รับงบประมาณแปดสิบเอ็ดล้านบาทครับแต่พอไปแตกรายละเอียดดูแล้วก็พบว่าเจ็ดสิบเอ็ดล้านในนั้นคือค่าค่าโฆษณาล้วนๆนะครับมีเพียงแค่สิบล้านเท่านั้นเองที่จะไปส่งเสริมสนับสนุน ผู้ประกอบการกับผู้ที่อยู่ในอุตสาหกรรมแห่งนี้ครับ ขณะเดียวกันนะครับอันนี้คือตัวอย่างของนโยบายที่รัฐบาลพูดไว้แต่ว่ามันไม่ได้ปรากฏอยู่ในเอกสารงบประมาณบางอย่างปรากฏแต่รู้สึกเหมือนว่ามันไม่ได้มีนัยสำคัญใดๆนะครับแล้วผมก็มีอีกสามตัวอย่างครับที่คิดว่า มันเป็นนโยบายที่ เราควรจะสนับสนุนแต่ว่ามันกลับได้รับงบประมาณน้อยมากๆนะครับขอตัวอย่างนะครับผมสามตัวอย่าง ตัวอย่างแรกครับ Green Tourism นะครับ ทุกวันนี้นะครับการท่องเที่ยวแบบ low carbon นักท่องเที่ยวต่างชาติโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวยุโรปนักท่องเที่ยวอเมริกานะครับเขาให้ความสนใจการท่องเที่ยวที่รักษาสิ่งแวดล้อมนะครับแต่ในงบประมาณปีสองห้าหกเจ็ดก็มีอยู่เพียงแค่หกโครงการเท่านั้นนะครับที่จะสนับสนุนการท่องเที่ยวรูปแบบนี้ อันที่สองครับ Muslim Friendly Tourism มันเป็นโครงการโดยกรมการท่องเที่ยวนะครับคือโครงการพัฒนาขีดความสามารถให้ประเทศไทยเราสามารถรองรับนักท่องเที่ยวที่มีความต้องการ ที่เป็นนักท่องเที่ยวชาวมุสลิมที่เขาจะมีความต้องการที่แตกต่างไปนะครับก็พบว่ามีอยู่เพียงแค่หนึ่งโครงการ สองจุดหก ล้านบาท ทั้งๆที่ปีที่แล้วนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียเข้ามาประเทศเรามากที่สุดนะครับแล้วหลายปีที่ผ่านมาเราก็พยายามที่จะจับกลุ่มนักท่องเที่ยวกระเป๋าหนักจากตะวันออกกลางแต่โครงการลักษณะแบบนี้ที่ควรจะได้รับการสนับสนุนก็ได้รับการสนับสนุนแค่นี้เองนะครับอีกโครงการหนึ่งนะครับ โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวสายแคมปิ้งสายรถบ้านนะครับก็มีเพียงแค่หนึ่งโครงการได้รับเงินสนับสนุนห้าล้านบาทเท่านั้นเอง ท่านทราบไหมครับว่า นักเดินทางนักท่องเที่ยวที่เป็นสายรถบ้านสายแคมปิ้งเนี่ยค่าใช้จ่ายต่อคนของเขาเนี่ยสูงนะครับเพราะว่าอุปกรณ์แคมปิ้งเนี่ยแพงเป็นวงการที่เข้าแล้วออกยากนะครับแล้วถ้าหากท่านอยากจะกระจายการท่องเที่ยวสู่เมืองรองจริงๆแล้วเนี่ยตามที่ท่านนายกได้พูดเมื่อเช้านะครับ ถ้าท่านสนับสนุนนักท่องเที่ยวสายนี้เขาไปยิ่งกว่าเมืองรองอีกนะครับเขาเข้าป่าเขาลำเนาไพรเลยนะครับผม นี่ก็เป็นสามตัวอย่างของนโยบายของรัฐบาลที่ไม่ได้ปรากฏในเอกสารงบประมาณนะครับแล้วก็เป็นอีกสามตัวอย่างสิ่งที่รัฐบาลควรจะสนับสนุนแต่ว่างบประมาณมันถูกกับ จัดสรรลงไปน้อยนะครับมันก็สะท้อนนะครับว่า จริงๆแล้วเนี่ยรัฐบาลตั้งใจจริงใจที่จะทำการท่องเที่ยวให้มันดีจริงๆหรือเปล่านะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมการอภิปรายทั้งหมดของผมเนี่ยผมสรุปได้สี่ข้อครับ ข้อแรกคืองบประมาณการท่องเที่ยวที่ปรากฏในฉบับนี้นะครับมันไม่ได้สอดคล้องกับเป้าหมายที่รัฐบาลได้ตั้งไว้นะครับ ข้อที่สองคืองบประมาณฉบับนี้มันไม่ได้ถูกใช้เพื่อการท่องเที่ยวอย่างตรงจุดเพราะว่าครึ่งหนึ่งของมันไปตกอยู่ที่การทำถนน ข้อสามครับงบประมาณฉบับนี้มันไม่ได้แก้ปัญหาสำคัญที่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยซึ่งเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นภายในเราควรจะเร่งแก้ถูกไหมครับและข้อสี่ครับคืองบประมาณฉบับนี้มันไม่ได้ตรงกับนโยบายหลายอย่างที่ท่านพูดว่าท่านจะทำเพื่อดึงการท่องเที่ยวนะครับ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับก่อนที่งบประมาณจะออกมาเมื่อเจ็ดวันก่อนนะครับย้อนไปตอนต้นเดือนธันวาคม ท่านนายกเศรษฐาได้พูดขึ้นมาประโยคนึงนะครับว่าท่านต้องการที่จะ เปลี่ยนการท่องเที่ยวไทยจาก Quick Win ให้เป็น Permanent Win นะครับ ท่านพูดแบบนี้แต่ผมอยากถามท่านกลับอยากถามทางรัฐบาลกลับนะครับท่านสามารถตอบผมได้ไหมครับว่าในเอกสารงบประมาณฉบับนี้ มีกี่เรื่องมีกี่โครงการ สัดส่วนมันเป็นเท่าไหร่ ที่มุ่งสู่เป้าหมายที่เรียกว่า Quick Win แล้วท่านตอบผมได้ไหมครับว่ามันมีกี่เรื่องกี่โครงการกี่เปอร์เซ็นต์ที่จะพาการท่องเที่ยวไทยไปสู่ Permanent Win คือเป้าหมายที่ท่านตั้งมาเนี่ยครับแต่ถ้าหากท่านนายกตอบไม่ได้หรือทางรัฐบาลตอบไม่ได้ผมคิดว่าเป้าหมายของท่านมันก็เป็นไปไม่ได้นะครับ ซึ่งคนที่เดือดร้อนไม่ใช่ผมไม่ใช่ท่านนายกไม่ใช่รัฐบาลแต่มันคือผู้ประกอบการการท่องเที่ยว เจ้าของกิจการพ่อค้าแม่ค้าที่เขายังคง พึ่งพาอาศัยรายได้จากการท่องเที่ยวนะครับหลายคนยังเป็นหนี้เป็นสินยังไม่สามารถปลดหนี้ได้เลยตั้งแต่โควิดมานะครับ แล้วเป้าหมายการท่องเที่ยวที่ท่านตั้งไว้อย่างยิ่งใหญ่แบบนี้แต่งบประมาณ มันไม่ได้สะท้อนอะไรเลยอะครับสิ่งที่ท่านต้องการจะมอบให้กับประชาชน มันจะไม่ได้เป็นคำว่าวิน ที่แปลว่าชัยชนะอย่างที่ท่านต้องการนะครับ แต่งบประมาณแบบนี้ สิ่งที่ท่านจะมอบให้ประชาชนมันคือวิน ดับเบิลยู ไอ เอ็น ดี วิน ลมครับมันก็เหมือนเป็นงบประมาณที่ตั้งขึ้นมาพร้อมกับเป้าหมายที่เป็นความฝันลมๆแล้งๆ แล้วประชาชนคาดหวังอะไรจากตรงนี้ได้นะครับ ด้วยความหวังดีกับการท่องเที่ยวประเทศไทยนะครับแต่วันนี้ผม ไม่เห็นด้วยกับร่างพรบรายจ่ายงบประมาณสองห้าหกเจ็ดด้านการท่องเที่ยวฉบับนี้ครับขอบพระคุณครับ